วันนี้มิ้งจะมาอัปเดตนะคะว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง นี่เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะ จะเป็น ขวดนม เดี๋ยวมีหาให้ดูนะนี่ จริงๆจะมีสีดำด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ ขวดแบบนี้นะ น่ารักนะคะ สีม่วง
เป็นสายสร้อยห้อยคอได้ด้วยนะน่ะ
ใช่ เป็นบอลเชนยาวๆ
มีกี่สีอะ
มีจริงๆมี3สีนะ แต่ว่ามิงหาสีดำไม่เจอนะคะ เห็นไหมน่ารักขนาดมินิมากๆเลย
อืม อ๋ออะไรมาใหม่บ้างกล้วยเออ เอาเหรอ
อันนี้ก็น่ารักนะ
จริงเหรอ
กล้วยน่ารักดีนะคะ นี่แอปเปิลจัมโบ้ค่ะที่มิงเพิ่งสั่งพัสดุไป
อืม อันเนี้ย
นี่นะคะจะเป็นแก้วกาแฟนะคะของอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าโล
ลองดูก้นแก้วเป็นยังไงก้นแก้วเป็นรูปอะไร อ๋อ
เป็นหลายรูปอะค่ะ
อ๋อสีม่วงสีเขียวก็มี
สีเหลือง ตรงนี้แต่ละหน้ามันจะไม่เหมือนกันนะ
อืม
นี่ไม่เหมือนกัน
โอเค
<laughs>
มีอะไรอีก
นี่จะเป็นมินิพีชรุ่นใหม่นะคะ ที่แพ็กเกจมันจะไม่เหมือนเดิม
โอเคยัง
อ๋อ นี่เดี๋ยวมิงจะเปรียบเทียบให้ดูนะ อันซ้ายมือนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ
อืม
รุ่นใหม่มันจะออกมุกๆด้วยนะ น่ารักมาก ก็จะเป็น ของพวกคาเฟ่ดีเอ็นอะไรพวกนี้นะคะ โหมาใหม่เต็มเลย เป็นรุ่นใหม่นะ แล้วก็จะเป็นมาการองทาวเวอร์นะคะ อุ้ยสโล อันนี้น่ารัก โอ้โหสโล
หนูเลือกของหนูเลย เอาสั้นๆพอแม่
กี่ชิ้น
อืม ฝั่งนี้มีอะไรคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของคาเฟ่ดีเอ็มนะคะ มาใหม่แบบเพียบเลย มาการองนะคะ แบบเล็ก เอ้ย แบบใหญ่นะคะ กับแบบเล็ก
น่ารักสโลว์ด้วยใช่ไหม
สโลมา เลยนะคะ ครีมพัฟนี่
อุ้ยโทษค่ะลูกโทษค่ะ
น่ารักมาก โอเค <laughs> เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
โอเค เดี๋ยวหนูเลือกของหนูเลย
โอเค
โอเคนะ ทำยังไงคะลดให้แล้วทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปบ๊ายบายไปละ
โอเคค่ะ ตกลงนะคะมิ้งได้อันนี้ โดนัท Hello Kitty ปี 2016 นะคะ เป็นรูปแตงโมนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะ ลองไปย้อนคลิปดูนะคะ มิ้งเคยได้เป็นตัว ช็อกโกแลตมาแล้วนะคะแต่ว่ามันเก่า มันขาดถุงขาดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเอาตัวใหม่ไปนะคะ โอ้โหยังชอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูคลิปตอนมิ้งแกะกล่องออกมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ยังไม่จบนะคะ นี่นะคะ นี่ก็แกะออกมาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่องของ เธอ กล่อง <laughs> นี่นะโดนัทอันนี้นะคะ โอ้ นี่นะคะ เรามาดูกล่องกันก่อนนะ ตรงนี้มันเป็นป้ายราคานะคะ แต่ว่าไม่รู้ใครดึงออกนะ นี่นะคะก็จะเป็นกล่อง น่ารักมากเลยนะ โอเคค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น 2016 นะคะ นิ้งก็ซื้อมาเป็นแตงโมนะคะ นี่ อันนี้นิ้งแกะออกมาแล้วนะคะ สโลว์มาก มีแบบเม็ดแตงโมหลุดด้วย ค่ะ มีก็มี2อันแล้วนะคะ นี่จะเป็น ลายเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะแพ็กเกจกันเลยนะ อุ้ยมิ้งว่าเสียงมันขาดอีก เพราะว่าครั้งที่แล้วมิ้งแกะไปแล้วมันขาดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ครั้งที่แล้วเก็บแล้วมันขาด ฉันค่ะ นี่นะคะ ก็จะบอกว่ากลิ่นมันหอมมากเลยนะ ไม่เหมือนอันที่แล้วนะ นี่นะคะ โอ้โห แข็งโป๊กเลยอะโรยเม็ดมา แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันยัง slow ใช่ไหม ไม่ตั้งโหม <laughs> นุ่ม slow เลยนะ โอ้ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ นุ่มกว่าอันที่แล้วอีก slow กว่าด้วย กลิ่นหอมมากด้วยนะคะ
สกุชชี่
โอเคนะคะ
เอาสกุชชี่ เอาสกุชชี่
<laughs> นี่แหละค่ะมิ้งได้สั่งซื้อสกุชชี่รุ่นใหม่มานะคะ ที่ยังไม่มีใครเคยเห็นเลย <laughs> นี่จะเป็น Honey Toast นะคะ ก็มาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะมิ้งขอลาไปก่อนเนาะมิ้งจะได้ไปกินนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้งเก็บแพ็กเกจแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะมันจะขาดหรือเปล่า นี่นะคะมิ้งเก็บแล้วนะ มันไม่ขาด นี่นะคะ มันไม่ขาดนะคะ ยังสภาพดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้มิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ